ทุกท่านครับก็พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับวันนี้อยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะครับก็จะพามาเรียนรู้ในเรื่องของการปรับตั้งค่าต่างๆของวิทยุติดรถบรรทุกนะครับในรุ่นช่วงปลายปี 2563 ต่อเนื่องถึงปี 2564 นะครับเป็นรุ่นที่สามารถต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตต่างๆได้นะครับเพื่อที่จะลิงก์เพลงนะครับเข้ามาฟังในวิทยุ ติดรถยนต์ของท่านนะครับทีนี้ก็ ทำวิธีการ ต่อบลูทูธไปเป็นคลิปในก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของการตั้งเวลามีเรื่องของการปรับแต่งเสียงนะครับส่วนวันนี้นะครับมี ท่านผู้ชมนะครับ หรือ FC ในช่องนะครับถามกันมาเยอะในเรื่องของการลบ บลูทูธออกจะทำยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาไป ชมวิธีการ อย่างที่เราต่อบลูทูธไปแล้วอาจจะต่อไปแล้ว1เครื่อง2เครื่อง3เครื่องแล้วมันเต็มนะครับทีนี้อาจจะอยากต่อด้วยเครื่องอื่นนะครับก็ต้องทำการลบเครื่องที่เคยต่อไว้แล้วออกก่อนจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ ตามผมไปเลยครับ ครับและหน้าตาของวิทยุก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับก็คือจะมีสัญลักษณ์คำว่าบลูทูธพิมพ์อยู่ที่ตัวเครื่องวิทยุ นะครับจะเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ รุ่นอื่นจะไม่สามารถต่อบลูทูธได้นะครับทีนี้ทำยังไงนะครับ อย่างเครื่องนี้ผมต่อไว้ ตัวสมาร์ทโฟนไว้2เครื่องนะก็คือเป็น Peanut iPhone เครื่องหนึ่งแล้วก็เป็น Mi Max 3 เครื่องหนึ่งนะครับ โอเค ก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด Bluetooth Audio นะครับ กดรูป ที่เป็น ลักษณะเป็นรูป เสียงดนตรีนะครับตัวนี้ที่นิ้วผมชี้อยู่นี่เนาะ กดค้างไว้นะครับมันก็จะขึ้นโหมดอันนี้ BT Select เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหาคำว่า BT Delete นะครับ ผมกดมาทีหนึ่งก็เจอ BT Delete แล้ว ตอนนี้ก็เจอเครื่องที่เราเคยต่อไว้นะครับชื่อว่า Peanut iPhone จะทำการลบนะครับเราก็ต้องเลือกก่อนโดยกดปุ่มใหญ่ตัวนี้ นะครับมันก็จะถามว่า Are you sure คือแน่ใจไหมที่จะลบนะครับ ถ้าเราแน่ใจเราก็กด ตัวนี้ตุ่มกลางใหญ่ๆตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะครับ เรียบร้อยก็คือลบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือเครื่องไหนที่ต่อไว้อีก อันนี้ก็คือเหลือเครื่องที่ชื่อว่า Mi Max 3 นะครับ ที่ต่อไว้นะครับ ถ้าเลือกก็กด Enter เข้าไป มันก็จะถามว่า Are you sure คือถามเหมือนเดิม แน่ใจไหมว่าจะลบ ถ้าแน่ใจก็กดไปเลยปึ๊บ ก็ลบเรียบร้อยแล้ว ตัว Mi Max 3 นะครับ เพราะนั้นเมื่อกี้ ทั้ง 2 เครื่องก็คือ Peanut iPhone แล้วก็ Mi Max 3 ก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลย นะครับ อันนี้ก็ถ้าเราจะต่อใหม่ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมเคย อัดไว้แล้วเนาะเรื่องของการ ต่อบลูทูธ นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ด้านใต้คอมเมนต์ วันนี้ก็เรียบร้อยครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ